ถ้าเกิดว่าทำเป็นพวกน้ำจิ้มครับทุกคนก็ใช้มะนาวลูกที่มันสีเขียวๆอะครับ มันจะได้ความหอมของมะนาวด้วย เราจะเก็บยังไงให้มันได้นานนะครับ มีสองวิธีด้วยกัน ผมรับรองว่าสูตรนี้แซ่บแน่นอนครับผม ใช้เวลาไม่นานครับ ครับ สวัสดีครับผมทุกคนนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับทริคเที่ยวเดี๋ยวมาเดินนะครับ วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับเพื่อพกพาไปกินในสถานที่ต่างๆได้ คลิปนี้นะครับเราจะมาบอกทริคการเก็บน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเก็บได้เป็นเดือนๆเลยครับทุกคนออกไปแคมปิ้งข้างนอกเมื่อไหร่นะสามารถหยิบแล้วก็เอาติดรถไปได้เลยนะครับผมจะเดินทางสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก็เอาไปกินได้ไม่เสียแน่นอน สิ่งที่ต้องเตรียมวัตถุดิบที่ต้องเตรียมนะครับทุกคนคือหนึ่งก็คือเป็นพริกขี้หนูนะครับผมกระเทียมนะครับพริกจินดาแดงเพื่อเพิ่มสีสัน น้ำตาลมะพร้าวนะครับน้ำตาลปี๊บนั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นมะนาวรากผักชีนะครับน้ำตาลทรายน้ำปลาแล้วก็จะมีน้ำเปล่าด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วทุกคนสังเกตนะครับวันนี้ผมจะเตรียมเตาแก๊สกับหม้อเล็กๆนะครับผมเตรียมมาทำไมก็บอกทุกคนก่อนเลยว่าวันนี้เราจะทำปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนสามารถกรอกเก็บไว้กินได้เป็นเดือนๆเลยอย่างที่บอกนะครับผมเราจะมีเตาและหม้อเนี่ยไว้สำหรับเคี่ยวน้ำตาลเพราะว่าวันนี้เราจะใช้เครื่องปั่นจะตำครกแค่นี้ก็คงไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นกันแล้วมีวิธีทำยังไงนะครับไปดูกันเลยครับทุกคน เทคที่สองเริ่มทำนะครับ โอเคครับผมเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับตั้งเตานะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะครับแปดสิบกรัมนะครับผมใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร คนนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดแก๊ส สามารถเปิดไฟแรงได้นะครับทุกคน คนไปเรื่อยๆครับช่วงนี้ก็ห้ามหยุดคนนะครับเพราะว่าน้ำตาลเรามันอาจจะไหม้ได้เพราะเราเปิดไฟค่อนข้างแรงเนาะใช้เวลาไม่นานครับ โอเค ถ้าเดือดปุ๊บนะครับทุกคนก็สามารถปิดแก๊สได้เลย อ่าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเย็น โอเคช่วงที่รอนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มหั่น รากผักชีกันเลยนะครับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับเพื่อมันจะได้ปั่นได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับทุกคนใส่รากผักชีเข้าไปในโถปั่นได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับผมหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาแดงนะครับผมสามสิบกรัมครับ ผมรับรองว่าสูตรนี้แซ่บแน่นอนครับผม หลังจากนั้นก็เป็นกระเทียมครับทุกคน ห้าสิบ กรัม พอได้แบบนี้แล้วนะครับทุกคนเราก็จะเติมน้ำตาลที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นะครับลงไป บอกก่อนว่าสูตรนี้นะครับเราจะไม่ใส่ผงปรุงรสนะครับผม เทลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำปลาครับทุกคน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำมะนาวครับทุกคน โอเคครับผมทุกคนก็เรียบร้อยครับผมสำหรับมะนาว หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ วันนี้บอกเลยถ้าไม่แซ่บเราไม่ทำนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกคนเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ผมใส่ลงไปเลยนะครับ ห้าสิบ มิลลิลิตร โอเค พร้อม โอเคครับทุกคนแล้วเราก็จะมาเริ่มปั่นกันเลยนะครับ การปั่นนะครับทุกคนไม่ต้องปั่นให้มันละเอียดมากนะครับ เราจะให้มันยังคงเนื้อของพริกอยู่นะครับ เพื่อความแซ่บแล้วก็ถึงรสชาตินะครับผมปั่นได้เลยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ขวดกัน โอเค สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกรอกใส่ขวดแก้วนะครับ โอเค เริ่มกรอกได้เลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนก็เรียบร้อยครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับที่ทำวันนี้ครับ ก็ปริมาณที่ได้ออกมานะครับ ก็สามขวดด้วยกันนะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะสามารถเก็บไว้ได้นานเลยนะครับผม โอเค ครับทุกคนสำหรับการเก็บรักษาที่เราคุยกันต้นคลิปนะครับ ว่าเราจะเก็บยังไงให้มันได้นานนะครับ มีสองวิธีด้วยกันครับทุกคนก็คือวิธีแรกเนี่ยเราก็ไปแช่ตู้เย็นปกติครับ ระยะเวลาก็จะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับผมและในส่วนถ้าเกิดว่าสายแคมปิ้งหรือว่าคนที่อยากจะเก็บไว้นานๆ ให้ทุกคน นำขวดเนี้ยไปแช่ฟรีซได้เลยนะครับผมแต่แนะนำถ้าเกิดว่าจะแช่แข็งจริงๆนะให้เป็นขวดพลาสติกจะดีกว่ากันแตกนะครับ ไปแช่ได้เลยครับ ถ้าแช่ฟรีซนะครับทุกคนระยะเวลาของน้ำจิ้มเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมแล้วก็สำหรับสายแคมปิ้งอยากจะพกติดตัวไปกินด้วยนะก็คือถ้าเกิดว่าเราเดินทางนะครับกว่าจะเดินทางถึงสถานที่แล้วก็กว่าจะตั้งเต็นท์กว่าจะก่อไฟอะไรเสร็จนะครับ น้ำแข็งที่เราเอาออกมาเนี่ยกว่าจะละลายนะครับผมระยะเวลา สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงผมว่าพอดีเลยนะครับก็พกไปกินได้ครับโอเคสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดในวันนี้นะครับไม่ไม่มีผงปรุงรสนะครับผมก็มีเท่านี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูทริคร้อยเมนูแคมปิ้งในครั้งหน้านะครับว่าจะเป็นอะไรครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ ครับ